อ่ะโอเคนะฮะเอาละ เล่นแพ้ไปละแพ้แล้วผ่านแล้วฮะกูผ่านแล้วฮะตอนนี้ ไม่ได้หรอกฮะมันต้องแก้แค้นนะฮะกับด่าน Death Match วันนี้เออตอนนี้เราเล่นอะไรแอค แอดแอ็กซอลนะฮะด่านแอ็กซอลนะฮะผมนะฮะวันนี้เรามาแพ้แล้วผ่านกันนะฮะเล่นแล้วแพ้นะ แพ้ มันก็คือผมเล่นได้ที่หนึ่งนะฮะแต่สกอร์ไม่สู้เอโจรนะไม่สู้ฝ่ายโจร กับด่านกับโหมด Death Match นะฮะ Death Match ก็บอกไปแล้วนะก็คือเป็นเป็นเล่นเป็นทีมแต่ว่าจุด respawn หรือว่าจุดเกิดนะจะเป็นแบบ random นะจะเป็นแบบสุ่มนะฮะ จะเกิดตรงไหนก็เกิดนะฮะเจอเกิดมาจ้าเอกันนะถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์กันนะเซอร์ไพรส์นะฮะผมนะฮะเกิดมาเกิดมาเจอกระสุนปืนเลยฮะ เจอตีนมั่งเจอกระสุน <laughs> สารพัดนะฮะเออ แต่เล่นแล้วมันดีฮะเล่นแล้วเออใช้ได้เลยสนุกนะฮะ เออฆ่าไม่ได้นี่เครียดนะฮะแต่เวลาฆ่าได้นี่แม่ <laughs> เหมือนฆ่าได้สิบตัว เปลี่ยนขอเปลี่ยนด่านนะครับตอนนั้นเล่นด่านเล็กนะฮะตอนนี้มาเล่น At Assault กันนะฮะ Assault Assault นะครับผม มา เดี๋ยวรอมันโหลดสักหน่อยก่อน อืม มาเล่นมาในนี้ เลือกเอา ไม่ได้หรอฮะผมเล่นผมเล่นตำรวจแล้วผมแพ้นะก็คือต้องเล่นตำรวจนะฮะ เออ อ่ะ มาถึงก็ได้ปืนโหดเลย นะมันเกิดอยู่ข้างหน้ากูไอ้ไอ้ frame rate ตกโอ้โหมาถึงกับเฟิร์สไอ้บัตรลัดเลยนะ บัตรลัช กูได้บัตรลัดแล้วกูภูมิใจแล้วโอ้โหตายตาหลับแล้วฮะได้บัตรลัด นี่แหละฮะเกิดมาแล้วเซอร์ไพรส์กันเลยนะฮะ อุ้ย นอนเบย snipe บอกแล้ว snipe มันคือจิตวิญญาณของการยิงปืน อุ้ย อุ้ยข้างข้างข้างเดี๋ยวเราซูมโอ้ข้างเราข้างเรา แท็บเว้ยไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มา มาเลยตานี้นะฮะ ไม่แพ้หรอกฮะกูไม่ยอมแพ้แน่นอนฮะ ออกมาออกมาขอแค่ออกมาฮะ แน่ ได้ละอุ้ยใครใครมานำวะ ใครมานำอุ้ยชิบหายชิบหายพี่โดนไปตบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวตบเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตบตบตบ อ้าตกเอ้ย ตบ มัน เล่นลุมอ่ะ มึงมึงจะสวิงกิ้งเออเออโดนโอ้โห สวิงกิ้งเลยนะฮะสามลุมหนึ่ง มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม ไก่ ไหนไหนไหนเอา เฮ้ยยิงกันตรงไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เจอไก่ละ นะฮะออกไปหาโจรกันสไนบูนะเว้ยอุ้ยข้าวตกใจตกใจมานี่มานี่มานี่ตบตบแล้วก็อีกนิดอีกนิด ออกมาก็ตบเอ้ยอยู่เฉยๆหน่อยอยู่เฉยๆหน่อยอยู่เฉยๆอะไรวะ ขอหัวขอหัวขอหัว เออ ตบ ตบต่อให้ปืนกลฮะกูสไนกูสไน ตบ โอ้ยชิบหายละเหลือสี่สิบแปด มีระเบิดไหมนะไม่มี อุ้ย ฮะ ไปบูกัน ตบ อีกนิดอีกนิดอีกนิด ตบ เอ้ย Can you see I'm reloading มานี่มานี่มานี่ตบโอ้ยไม่โดนไม่โดน อยู่เฉยอยู่เฉยตบตบโดนหัวเอาตบตบตบ double tap double tap แล้วฮะ Double tap แล้ว Ultimate Warrior เป็นไงล่ะฮะทีนี้ แฮตทริกแล้วแฮตทริกแล้ว อุ้ยเหลือเหลือเจ็ดเหลือเจ็ดอย่าปิดตำนานกูอย่าปิดตำนานอย่าปิดตำนานกู เฮ้ยเฮ้ยชิบะชิบะชิบะ ตบอ้าวตายแล้วเหรอโอ้โหอุตส่าห์ลุ้น อย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยตกตกใจ ตบ ตบเอา เฉียดกระสุนเฉียด มันมาเฉียดอะไรนี่วะ เอา ยิงกันอยู่ไหนอะ ตบตายไปแล้วฮะโดนหัว โอ้ย มึงมาสปออะไรตรงนี้วะเอ้ยมึงมาเกิดอะไรตรงนี้วะ คนกำลังเข้าได้เข้าเข็ม อือหื เดี๋ยว เดี๋ยวเจอ skill ใหม่อุ้ยตกตกโอ้ยยัง ตกตก นะฮะเดี๋ยวมึงโดน skill ใหม่ เดี๋ยวโดน skill ใหม่ฮะรับรอง ถึงใจนะฮะ เล็ง หามัน อยู่ไหนกันวะ อุ้ย โดนทำ โอ้ยเดี๋ยว อยู่ไหนกันวะ โดนทำที่ลำห้วย แหกตูดและดูดขี้ เพิ่งคิดเมื่อกี้นี่เองเอออุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดดมามึงไม่เห็นกูเลยไงวะเนี่ย อุ้ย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  ตบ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  โดนปิดตำนาน มา เราสปอลที่ไหนอ๋อ ห้องช่วยตัวประกัน อยู่ในท่อหรือเปล่า อู้อู้ อู้อู้ ออกมา ออกมาดิ อู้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  อู้ อู้อู้กล่องบังกล่องบังซ้ายสองอ่า ตายเลยตายเบย อุ้ย ขอหัวยิงกูใช่ไหมยิงกูใช่ไหมนอนเบย อ่ะหลับไป ต่อไปแล้วก็ไปเคลียร์ข้างนอกนะฮะ อยู่ตรงไหนกันนะอยู่ตรงเนี่ยนะนะ ขอหัวขอหัวขอหัว ยิงบนแล้ววะไม่ใช่ ขอหัวขอโอ้โหแหบทิกละกวนในหัวละโอ้โห หนักค่าชั้นดีละ นะฮะเรารอเข้าข้างหลังนะฮะอุ้ยอุ้ยใครยิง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  สองตัวเลยโอ้โหลุม นะฮะสวิงกิ้ง มึงสวิงกิ้งมาฮะ สวิงกิ้งเหรอ อะไรแวบๆอะไรแวบๆตาฝาดตาฝาดไปเอง อ้าวโดนโดนสอยเอาชิบหายใครรัวใครรัวใครรัว ใครรัว ออกมาเบยออกมาเดี๋ยวนี้ อุ้ยไก่ ทีมเรานี่หว่า อยู่ไหนกันวะ นี่นี่ ออกมาดิเฮ้ย โอ้โหนี่ป๊อตนี่ว่ะ โอ้โหโอ้โหไม่ป๊อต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  เออ อย่าจ้าเอนะเว้ย อยู่ตรงไหนกันวะ ขอเสียงนะฮะ ขอเสียงคนนะไม่ขอเสียงไม่ขอเสียงปืนไม่ขอเสียงปืน <coughs> อุ้ย เรานำใช่ไหมเออเรานำนะ คิวหก คิวสิบหกฮะ เดทหกอุ้ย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  เดี๋ยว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 มีเคลียร์มีเคลียร์เดี๋ยวมีสวิงกิ้ง แหกตูดแหกตูด โดนแล้วฮะแหกตูดแล้วฮะ แหกตูด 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 อยู่ไหนกันวะ แหกตูด ทีมใครไม่ใช่ไม่ใช่ตาฝาด แหกตูด แล้วดูดขี้ จะดูดตดก็ได้ จะดูดอือ ขอตด ไม่เอาโอ้ยใช่ไหมใช่ไหมเอ้า reload reloading โอ้ มึงวิ่งมึงวิ่งมาเป็นดิจิตอลเลยวิ่งมาแล้วชั่วทีเดียวเลยเอ้ย จะไปไหน จะไปไหนฮะเออ ตอนนี้กูต้องชนะให้ได้นะฮะปฏิญาณคือกูต้องชนะนะฮะ ยิงกันตรงไหนวะโอ้โหมันสอยกูอุ้ยอุ้ยเหลือแปดสิบแปด ข้างบน อย่าหลบฮะอย่าโอ้โห หมาเป็นดิจิตอลไม่ดูหลังเลยมึงไม่ดูหลัง อืม นอนเบย อุ้ยโดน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน หายไปละ เดี๋ยวไปไปข้างบนก่อนไปซุ่มยิงก่อนเป็นพลซุ่มก่อนไก่นะเว้ย อยู่ตรงไหนกันวะ มาโชว์ตัวหน่อยดิ โชว์ตัวหน่อย เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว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 เวลาจะหมด เวลาจะหมดสองหนึ่งศูนย์ ชนะละฮะโอ้โหนะฮะอือมาแก้แค้นคันนี้ ชนะละฮะคุณผู้ชมฮะ นี่เลยฮะ ได้ยี่สิบสามนะฮะค่าได้ยี่สิบสามค่าได้เยอะที่สุดและชนะด้วยนะฮะโอเคนะฮะสำหรับเเกม Counter Strike Global Offensive นะฮะก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมแล้วกันนะฮะบาย